บางคู่เขาบอกว่าก่อนแต่งกับหลังแต่งชีวิตเปลี่ยนไปมากเลยบางคนบอกว่าหลังจากแต่งแล้ว ชีวิตชีวามันหายไปจืดชืด
อืม
มันไม่ตื่นเต้นกันอีกต่อไป
คู่ของเรามันได้กันมาก่อนแต่งแล้วไงพี่
<laughs> ค่ะค่ะ
คือคือเราได้กันมาก่อนก่อนแต่งแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าแต่งงานแล้วชีวิตเปลี่ยนอ่ะอันนั้นเขาอาจจะไปมาหาสู่กัน
เออ
แต่ของหนูคือสองอาทิตย์แรกคือหนูย้ายเข้าบ้านผู้ชายเลย
ค่ะ
คือเขาย้ายเข้ามาอยู่กับเขาเลย ก็คือใช้ชีวิตแบบอยู่ก่อนแต่งอ่ะคือตัวปุ้ยเองก็จะชอบมีคนทักมาแบบเฮ้ยทำยังไงถึงจะเป็นแบบพี่ปุ้ยทำยังไงแฟนถึงจะแบบดีแฟนถึงจะอะไรเงี้ยคือจะบอกว่าปุ้ยจะอัปเดตตลอดเวลาอะไรที่ทำแล้วมันดูดีทำให้ดูไม่เก่า
อืม อืม
ดูไม่น่าเบื่อปุ้ยทำหมดเลย คือเรายังจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วที่ยังแซบอยู่
อืม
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 อืมและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกลิ่น
ค่ะ
คือเรื่องกลิ่นเนี่ยปุ้ยให้ความสำคัญกับมันเพราะว่ามันบ่งบอกถึงตัวตนเราว่าเราเป็นคนยังไง
อืม ค่ะ
คือบางทีเห็นรูปลักษณ์ภายนอกเนี้ยอะถ้าเราฉีดสมมติว่าเราใช้น้ำหอมอะอย่างปุ้ยเนี่ยปุ้ยใช้ Madame fin ใช่ไหมคะเราใช้น้ำหอมเราวันนี้เราฉีดกลิ่นหวานแต่เราแต่งตัวเปรี้ยวอะเป็นไงเซ็กซี่แต่ซน
อืม
แต่เด็กคือมันสามารถสร้างมิติให้กับตัวเราได้เยอะมากๆ
ใช่เซ็กซี่มากชอบ
บางวันก็เซ็กซี่บางวันก็หวานอย่างตัว
ค่ะ
Madame fin ที่ปุ้ยใช้อยู่เนี่ยนะคะคือเขามีน้ำหอมอ่ะมีทั้งหมดสามกลิ่น
ค่ะ
main หลักของเขาเนี่ยมีสีดำกับสีฟ้าอ่ะแต่ทีเนี้ยเนี่ยสองอันเนี้ยพอมาฉีดผสมกันหรือว่าสามขวดเนี้ยมาฉีดผสมกันมันจะแตกเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
ค่ะ เอ้าเอาผสมกันได้ด้วยเลย
ผสมกันได้คือตัวตัวน้ำหอมของ
ค่ะ
Madame fin เนี่ยนะคะบอกเลยว่าเวลาที่ฉีดผสมกันกลิ่นจะไม่ตีกัน
อืม
มันจะแตกเป็นอีกกลิ่นหนึ่งแล้วคือหอมปกติคือถ้าเราฉีดน้ำหอมหลายๆแบรนด์รวมๆกันมันจะ
อืม
อืมค่ะ
ฉุนมันจะตีกันอันนี้คือสามกลิ่นของเขาคือสามารถเข้ากันได้แล้วก็แตกเป็นอีกกลิ่นหนึ่งได้
ค่ะ
ก็คือพออย่างเช่นสมมติว่าแบบเอาวันนี้ใส่กลิ่นนี้พรุ่งนี้ใส่กลิ่นนี้อีกวันหนึ่งพอใช้ครบสามแล้วเราเอาสองกลิ่นนี้ผสมมันก็เหมือนกับได้มีกลิ่นใหม่เกิดขึ้น
ได้อีกกลิ่นใหม่
กลิ่นใหม่เป็น
มา
มัน
กลิ่นของตัวเองครับ
อืม
เป็นกลิ่นของตัวเองด้วยนะคะเมื่อผสมกับเหงื่อของเราปกติคือเวลาที่ฉีดน้ำหอมไปแล้วพอโดนเหงื่อโดนอะไรมันจะขมๆไปปลายอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ค่ะยิ่งโดนเหงื่อคือยิ่งหอม
ค่ะ อืมอืมค่ะ
ใช่แล้วติดทนถึง
อืม
อืม
สิบสองชั่วโมงเลยพี่คือ
ค่ะ
all day all night อ่ะ
อืม
อืม
เฮ้ยกลิ่นกลิ่นติดจริงคือตัวปุ้ยเองอะสมมติว่าเราอะไม่ได้ฉีดใส่ตัวเงี้ยเราฉีดใส่เสื้อผ้าเราเสื้อทิ้งในตะกร้าผ้ากลับไปอะเวลาเดินมาเดินผ่านแม่บ้านจะเอาไปซักอะเขาไม่เอาซักเสื้อเราเขาคิดว่าเสื้อใส่ยังไม่ได้ใส่
ค่ะ อื
ยังหอมอยู่เนี่ย
ม ค่ะ
ซึ่งเป็นหัวน้ำหอมที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสด้วย
ฝรั่งเศสใช่คือไม่ใช่ไม่ใช่ของแบบโบเบ้แน่นอน
ค่ะ
อืม
ตัวนี้คือจะบอกเลยว่าแต่ละสีนะคะสีดำนะคะอันนี้จะเป็นแบบ feel แบบเซ็กซี่น่าค้นหานี่
อืม Fin in Black
ส่วนสีเขียวอ่อนนะคะจะเป็นแบบ feel แบบขี้อ้อนซุกซนขี้เล่นอ่ะกลิ่นใหม่ล่าสุดอันนี้จะเป็นกลิ่นแบบ
ค่ะ
feel แบบ summer สดชื่นสดใสอันนี้กลิ่นใหม่เนี่ยคือถูกจริตปุ้ยมากปุ้ยเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำหอมแบบกลิ่นฉุนหรือว่าแบบหวานไปเลยไม่ชอบชอบแบบสดชื่นแบบ
อืม อืม กลิ่นผู้หญิงมากๆไม่ได้ใช่ไหมอืม ค่ะ
หอมค่ะหอมจริงค่ะ
อ่าอ่า ฉีดลองดม อืม เออเดี๋ยวพี่ขอ
หอมหอม
มันไม่ฉุนมันไม่ฉุนเลยมันหอมจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
และที่มันพิเศษก็คือพอมันรวมกับกลิ่นของแต่ละคนแล้วมันจะเกิดเป็นกลิ่นพิเศษ
เดี๋ยวเราฉีดพี่ฉีดเลย
ใช่
อืม
ซึ่งไม่
ครับ
เออกลิ่นมันสด
ซ้ำกัน
ใช่ครับ
มันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ signature ของตัว Madame fin แล้วก็เพิ่ม signature ให้กับตัวเราเองด้วย
กลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ใช่เวลาที่แบบ เขาเราเดินเข้าบ้านมาอย่างเงี้ยคือบางทีอ่ะเขาจะรู้แล้วว่าเราเข้าบ้านมาจากกลิ่น
เพราะกลิ่นมาสำหรับกวินนะรู้สึกยังไงบ้างกับ กับเรื่องที่เขาดูแลตัวเองหรือแม้แต่เรื่องที่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้
คือจริงๆผมว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากเพราะว่าจริงๆแล้วผมติดตัวปุ้ยเพราะว่าไม่ว่าจะหน้าตาไม่ว่าจะนิสัยหรืออะไรก็ตามแต่ว่ากลิ่นเขาก็ต้องหอมด้วยใช่แล้วปุ้ยเป็นคนที่ชอบคนที่กลิ่นหอมเหมือนกันเช่นกันก็คือก่อนที่จะขึ้นเตียงกวินต้องอาบน้ำ
อืม
กวินต้องทาครีมหรืออะไรก็ตามแล้วก็ปุ้ยใช้ Madame fin แล้วผมชอบมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลา sexy time สำหรับผม
อื
อื
ใช่
ม
ม
สามอันที่ปุ้ยบอกอะผสมกันอะมันแตกไปได้อีกเจ็ดกลิ่น
ค่ะ อื
คือเราลอง
ม
mix and match คือเราจะสาสามารถสนุกกับมันได้ทุกวันไม่น่าเบื่อคือบางทีเราเราฉีดน้ำหอมกลิ่นเดิมมันก็น่าเบื่อใช่ไหมตัวเราเองก็เบื่อแต่อันเนี้ยมันจะมีลูกเล่นก็คือผสมกันได้
อืมอืมอืม อืม
ใช่
และอีกอย่างเขาจะมีโลชั่นโลชั่นดอกไม้ของเขานะคะก็คือจะยิ่งเพิ่มให้ความหอมเนี่ยมันติดทนแล้วก็ติดนานแล้วก็หอมนานยิ่งขึ้น
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นโลชั่นน้ำหอมที่ผสมหัวน้ำหอมเดียวกันกับที่ Madame fin ใช้อีก
ใช่อันนี้นะคะจะเป็น โลชั่นน้ำหอมที่ผสมหัวน้ำหอมเดียวกัน
ค่ะ
กับน้ำหอมดารานะคะใช้กันเยอะมาก
อืม
ใช่
อ่าอย่างพี่ธัญญาอย่างเงี้ยก็ใช้
ค่ะ
โดมน้องเมทันนะใช่ไหมแต่ละคู่คือแบบว่าร้อนแรงกันทุกคู่เลยที่ใช้
อืม ค่ะ <laughs>
แล้ววันนี้แบบพูดมาขนาดนี้ หาซื้อได้ที่ไหนยังไงหรือมีโปรพิเศษอะไรยังไงไหม
มีค่ะมีโปรมาฝากแฟนๆรายการอยู่แล้วค่ะโปรวันนี้นะคะจุกๆไปเลยค่ะใครนะคะที่ซื้อน้ำหอม Madame fin สองขวดนะคะสองขวดนี้ซึ่งจากปกติเนี่ยราคา สามพัน บาทนะคะวันนี้นะคะจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นและคนที่สั่งซื้อก่อนจบรายการนี้นะคะจะรับไปเลยฟรีอีกหนึ่งขวดเป็นทั้งหมดสามขวดค่ะนี่สามขวดนี้นะคะในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นยังไม่พอแถมโลชั่นดอกไม้ให้อีกสองหลอด
โอ้นี่ห้าชิ้นแล้วนะ
ยังค่ะยังค่ะ
ยังอีก
ยังไม่จบครับพี่
เมื่อกี้ที่ปุ้ยบอกนี่โลชั่นน้ำหอมหัวน้ำหอมเดียวกับน้ำหอม Madame fin นี่นะคะอีกสองหลอดเป็นทั้งหมดซื้อสองแถมห้า
รวมเป็นเจ็ดชิ้น
เป็นเจ็ดชิ้นใช่ค่ะทั้งหมดเนี่ยปกติเกือบ เจ็ดพัน บาทแต่ก็คือจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเฮ้ยถูกมากซื้อสองแถมห้านะคะใครนะคะที่อยากได้นะคะสนใจติดต่อ ไลน์ แอด แอดฟินสองหก มีแอดด้านหน้าด้วยนะคะหรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะย้ำอีกครั้งนะคะโปรโมชั่นเพราะว่าโปรเนี่ยดีจริงๆน้ำหอม Madame fin นะคะสองขวดจากปกติราคาเกือบ สามพัน บาทนะคะวันนี้ขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ใครที่สั่งซื้อภายในเวลาของรายการก่อนหมดเวลานะคะรับไปเลยค่ะน้ำหอม Madame fin อีกหนึ่งขวดอันนี้เป็นกลิ่นใหม่ที่ปุ้ยบอกที่ปุ้ยชอบมากๆเลยนะคะเป็นทั้งหมดสามขวดค่ะ
โอ้เย่
แล้วก็ยังแถมโลชั่นดอกไม้ไปอีกสองหลอด แถมอีกค่ะ โลชั่นน้ำหอมหัวน้ำหอมนะคะ
โอ้แถมเยอะจัง
อีกสองหลอดเป็นทั้งหมดเจ็ดชิ้นในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติราคาเกือบ เจ็ดพัน บาทค่ะ ใครนะคะที่อยากได้ add ไลน์ตอนนี้เลยค่ะ แอดฟินสองหกหรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะ
ผู้หญิงจะสวยแค่ไหนนะครับผมถ้าปิดไฟมันก็มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นกลิ่นต้องหอมด้วยครับผม
โอ้โห พูดแล้วดูเซ็กซี่ขึ้นมาเลยทันทีนะอ่ะซื้อสองแถมห้ารวมเจ็ดชิ้นนะครับรีบโทรมาให้เร็วๆเลยก่อนจบรายการนี้เท่านั้นโปรนี้นะครับ
อะไรขนาดนี้ ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า แอดฟินสองหกนะฮะกับ Madame fin นะครับรับทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยกลับบ้านไปได้เลยอืม
ใช่ เยอะมากหอมด้วยหอมจริง
ตั้งแต่ตอนมานั่งดูเหมือนทุกคนอยากถามคำถามมาโดยตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้ถามคำถามสักทีคะ มีคำถามต่างคนต่างมีคำถามใช่ไหมคะ กวินอยากถามอะไรคะ
จริงๆผมปลดปล่อยไปในรายการเมื่อกี้
เอาปลดปล่อยไปแล้ว
เราเรายังอยู่ในรายการเรื่องพวกนี้แหละที่ผมอยากปรึกษาวันนี้ครับ
ที่คุยไปแล้ว
ใช่พี่
ค่ะปุ้ยล่ะคะ
จะมีอะไรจะปรึกษาไหม
คืออยากให้เห็นมันเป็นรูปธรรมว่าเออถ้าสมมติว่าอย่างวิธีแก้ปัญหาของปุ้ยก็คือ ตัดปัญหาด้วยการไม่พูดแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันก็สะสมไปเรื่อยๆจนมันคือตัวปุ้ยเองปุ้ยรู้สึกว่าปุ้ยพูดกับกวินแล้วคือเขาไม่เข้าใจอ่ะแล้วมันก็จะเกิดการพูดซ้ำพูดซ้ำแล้วเราคือเราเหนื่อยที่จะพูดแล้ว
อืม อืม
เราก็เลยตัดปัญหาด้วยการไม่พูด
ถ้าจะเริ่มต้นตอนนี้ มันอาจจะดูยากนะเพราะเราเป็นมนุษย์แต่มันเหมือนมันต้องเซตศูนย์กันสักนิดหนึ่ง คือ ฝั่งนี้ก็ต้องปรับในเมื่อเรารู้แล้วว่าเรื่องหลักๆคือติดเกมจริงๆมันคือเรื่องของการให้เวลาช่วงเวลานั้นไม่ต้องรอเขาบอกก็ได้
อืม
ก็เขาก็กลับอยู่ประมาณนี้บวกลบหนึ่งชั่วโมงงั้นหนึ่งชั่วโมงนั้นเราเคลียร์เลย
อือฮึ
เพื่อที่เราจะให้เวลากับเขา
อือฮึ
คือการไม่พูดจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงค่ะ ถ้าหากว่าไม่พูดแล้วเราไม่คิดถึงมันอีก
อืม
แต่ถ้าหากว่าไม่พูดแต่ยังฟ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 ัง อันนี้ระเบิดเวลา
ในมุมพี่อ้อยว่าความสงบไม่ใช่จุดจบของปัญหา
อืม
หนูดูสิหนูเงียบมาตั้งหลายรอบแล้วอะปัญหายังอยู่ในนี้หมดเลยพี่เชื่อว่าคู่ไหนก็ตามยังไม่เลิกรักกันอย่าหยุดสื่อสารและอีกอันนึงนะคะหนูอย่ากดดันตัวเองเพราะเพียงแต่ภาพของหนูเป็นเน็ตไอดอลของโซเชียลว่าหนูต้องรักกันตลอดเวลามันผิดธรรมชาติพี่ว่าทุกคู่มีวันที่รักกันที่สุดบางวันก็รำคาญกันบางวันก็หงุดหงิดใส่กันแต่ทั้งหมดเราคือมนุษย์ธรรมดาค่ะ
คือตอนที่นั่งฟังอยู่พี่รู้สึกว่าแบบโอ้โหปุ้ยปุ้ยมามาใหญ่เหมือนกันนะถ้าสมมติว่าพี่เราเป็นเพื่อนกันพี่แต่ว่าเฮ้ยเขาซีเรียสแล้วนะเว้ยแกต้องรีบแล้วนะแกต้องรีบแล้วนะเขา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 เต็มของเขาแล้วเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
หนูมาออกรายการเนี้ยเพราะหนูก็รู้สึกว่า มันจะถึงขีดของหนูแล้วเหมือนกันอะคือคือตอนที่บีฟรายการอะ
ใช่
หนูพอวางสายปุ๊บหนูดาวหนูร้องไห้เลยนะเพราะว่าพอหนูฟังอะสมมุติว่าหนูเป็นคนอื่นที่ฟังอะ
อืม
เหนื่อยจัง
หนูเหนื่อยอยู่ไหมคะ
หนูเหนื่อยหนูเหนื่อยมาตลอดความสัมพันธ์แล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไม่อยากแบกรับอะไรอีกแล้วอะรู้สึกว่าเหมือนจะถอดใจแล้วอะ
อืม
มันก็เหนื่อยทั้งคู่แหละที่เนาะ
หนูคบกันมาถึงวันนี้กี่ปีแล้ว
หกปีค่ะ
หกปีครับ
พี่เชื่ออย่างกวินเรามาไกลจากจุดเริ่มต้นตั้งเยอะ แปลว่าในที่สุดแล้วเราคือคนที่รักกันแหละ อันนี้คือปัญหาระหว่างทางไม่มีคู่ไหนในโลกไม่มีปัญหาพี่เชื่อมีอะไรอยากบอกกันและกันบ้างคะ
ก็อย่าแบบว่าสัญญาแบบ คือทุกครั้งที่ทะเลาะกันแล้วก็ ทุกครั้งที่เขาให้คำมั่นหรือคำสัญญา หนูเป็นคนที่ถือสัจจะเป็นหลักอะไรที่หนูพูดออกไปแล้วหนูต้องทำหนูก็เลยดูเป็นคนที่ซีเรียสกับการใช้ชีวิตแต่หนูเป็นคนที่ถือสัจจะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทะเลาะกัน แล้วมีการให้สัญญาว่าจะแก้ไขตรงไหนหนูอยากให้ทำมันจริงๆเหมือนกับที่หนูให้คำมั่นว่าหนูจะไม่ทิ้งเขาในวันที่ลำบากซึ่งหนูก็ทำมาตลอด จนตัวหนูเองก็รู้สึกว่าเหนื่อย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเออเมื่อไหร่ที่หนูก้าวเข้ามาในบ้านสิ่งที่หนูอยากให้เขาทำหรือสิ่งที่หนูอยากเห็นก็คือหยุดเล่นเกมซึ่ง หนูทำงานวันหนึ่ง สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงเขามีเวลาเล่นเกมทั้งวัน กับเวลาที่หนูกลับบ้านมาแล้วกินข้าวก่อนที่หนูจะนอนหนูมีเวลาอยู่กับเขาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงแค่เนี้ย
อืม
หนูไม่ต้องการเอาเวลาตรงนั้นไปสนใจเกมแม้แต่วินาทีเดียว
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำซึ่งเขาไม่เคยทำให้เลย
ไม่จริง
อืม
ไม่จริงทุกวันนี้นะเวลาปุ้ยเดินเข้ามาในบ้านที่เราหลังจากที่คุยและเคลียร์กันแล้วอะแล้วถ้าเราไม่ได้ยินอะ แล้วเขาเดินเข้ามาเราจะพูดเลยในไมค์ว่า กูตายหลังนี้กูไปแล้วนะก็คือตายเลยปุ๊บออกเลยออกจากเกมแล้วเดินออกไปจากห้องนั้นแล้วถามว่าเธอกินอะไรไหมจริงๆวันนี้ที่เราเลือกรายการเนี้ยเพราะว่าเราก็อยากจะมาปรึกษาเรื่องพวกนี้เพื่อที่จะให้ชีวิตของเราทั้งคู่เป็นชีวิตรักที่ดีขึ้น
ดีค่ะ
ผมแค่จะบอกเขาว่าให้ให้ให้ใจเย็นเราไม่รู้หรอกระยะเวลาของเราแต่ละคนมันจะยาวนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นพยายามใช้ชีวิตให้ของเราอะแต่ละวันอะให้มันมีความสุขที่สุดแล้วก็พยายามให้พูดคุยกันให้ดีที่สุดเนี่ยแหละคือความสมบูรณ์แบบ
รักไหมกวินรักไหม
เก็ตปะ รักสิครับ ไม่งั้นไม่แต่งงานหรอก
<laughs> นะลองดูเผื่อวันนี้เราอาจจะได้สัมผัสความรู้สึกของอีกฝ่ายมากขึ้น
แล้วผมว่าจริงๆนะสิ่งที่ควรทำที่สุดเลยก็คือทั้งสองคนน่ะควรตั้งใจดูตัวเองตอนที่รายการนี้ออกอากาศปุ้ยก็ต้องดูเหมือนเป็นกวินด้วยกวินก็ต้องดูเหมือนเป็นปุ้ยด้วยผมว่าแล้วเราก็จะเข้าใจ ทั้งคู่มากขึ้นพี่เข้าใจทั้งคู่มากๆเลยอ่ะแต่พี่ว่าตอนนี้มัน ก็ต้องทำให้เกิด action ด้วย ในที่สุด
เดี๋ยวถ้าภรรยาผมมาใช่ไหมผมจะวางระเบิดแล้วก็ให้มันระเบิดตายไปเลย
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้นะครับทั้งสองคนครับผม
ค่ะ ได้เลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็เป็นเกียรติกับรายการนะที่เราได้ต้อนรับทั้งสองคนแล้วก็ได้เห็นเขามาเปิดใจแบบเปิดใจจริงๆแล้วเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากสำหรับคู่รักของคนรุ่นใหม่คู่นี้นะครับปุ้ยแล้วก็น้องกวินนะครับ